สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผมอยู่กับผมรายการอีสานอินดี้ทีมงานลูกอีสานนอกบ้านนะครับ มื้อนี้เมนูอูไก่ครับพี่น้อง สูตรดั้งเดิมครับพี่น้อง เทครับ ครับแรก
อืม สีสัน
โอ้โห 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 ยอดเลย น้องเบิ้งครับ ครับอูไก่
แต่แซ่บ
แต่ว่าจักสีแสบบ่แสบเด้ ซิมซิมซิม หาแนวซิมกัน ซิมตอนหน่อยกันเลย หาของแสบซิมเนี่ย ครับโอ้ตับ จังจัง มาครับพี่ ยอดเลยสวนน้ำเลย หอมไปตูไทยเลยพี่น้อง มาครับขอเที่ยงแซ่บๆกันครับพี่น้อง เออก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม สวัสดีครับ